ป๊าดพี่น้องครับ ช่องต่อต่อดังลงข่าวน้องเพลงพิมรดาป๊าดสะอ่อนมาลัยเงินล้าน เพลงพิมรดาว่าสันครับ คนแห่เข้าไปชมมากกว่า สองแสน ครั้งครับผมโอ้โหเกิดอีหยังขึ้นเดี๋ยวบ่าวโจดีไซน์จะมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้นะครับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ไปร่วมงานกับทางวงแต่หมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับผมอยู่ที่นวนครนะครับอ่าคนก็แห่เข้าไปให้กำลังใจเขาไปชมหลายหลายพี่น้องครับอ่าแล้วมือนี้นะครับผมน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจเพิ่งก็ได้อัปเดตข่าวสารไว้อัปเดตงานไว้นะครับวันนี้มีสองงานนะครับ มือนี้มีงานอยู่งานแรกนะครับเวทีที่หนึ่งอยู่ที่โซสตรีทนะครับไนท์มาร์เก็ตโตเกียวมิวสิกเต็มวงเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็งานที่สองของน้องเพลงนะครับก็คือไปขึ้นกับแพรวพราวแสงทองนะครับวันนี้เพลงพิรดามีสองงานอ่ากับแพรวพราวแสงทองนะครับอยู่ที่ตลาดนัดโรงโคกกีบหมูนะครับผมแพรวพราวแสงทองเต็มวงเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับน้องเพลงพิรดามาถึงงานประมาณห้าทุ่มนะครับอ่านี่นะครับเป็นโพสต์ที่น้องเพลงพิรดาก็ได้ลงไว้นะครับอยู่ในเพจของเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจนะครับผมอ่าเบิ่งเบิ่งมาไล่เพื่อนพี่น้องครับนี่แหละมาไล่ตรงนี้แหละครับอ่ะบ่าวโจดีไซน์ก็ได้ไปเห็นอยู่ในช่องต่อต่อช่องหนึ่งนะครับเป็นแอปดำเนาะเพิ่นก็ได้ลงคลิปไว้เฮ็ดเอาหลายๆคนนี่คืออึ้งตกใจกันเลยทีเดียวนะครับผมกับนี่เพิ่นโพสต์ไว้ว่าจังซี่เนาะนี่นี่นะครับขออนุญาตด้วยนะครับอ่ะอยู่ในช่องแบรนด์นาริตะโตเกียวนะครับผมได้ลงมามาว่าป๊าดสะอ่อนมาไล่เงินล้านเพลงพิมรดาว่าสันครับอ่ะนี่พี่น้องอ่านเบิ่งเด้อครับนี่ป๊าดสะอ่อนมาไล่เงินล้านเพลงพิมรดาอืมอ่ะพอหลังจากนั้นนะครับผมหลังจากที่เราเห็นเพิ่นได้โพสต์คลิปแล้วเนาะมีคนเข้าไปชมคลิปมากกว่า สองแสน ครั้งนะครับอ่ะมาเบิ่งคอมเมนต์แน่ว่าคอมเมนต์สิว่าจังใดนะครับคอมเมนต์แรกก็มาถามว่ากี่ล้านอ่าคนนี้ก็บอกว่ามาเพื่อสิ่งนี้บางคนก็บอกว่ามองยังไงก็ไม่ถึงอืมครับผมอ่าบางคนก็ถามว่ามันถึงล้านยูตีอืมบอกนี่แฟนคลับท่านนี้ก็บอกว่าสู้ๆจ้าแม่เป็นกำลังใจให้นะคะทั้งแม่แพ้วพราวและก็น้องเพลงนะคะเราจะไม่ซ้ำเติมคนค่ะให้กำลังใจและให้อภัยเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ค่ะอืม นี่อันคอมเมนต์นี่ก็ถามเขามาว่าเป็นเขียวๆนี่เป็นแบงค์มาลัยดอลลาร์ตีค้าปังๆรวยๆนะจ๊ะอืม มาลัยจริงไม่ใช่มาลัยทิพย์นะครับมีแฟนคลับก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับมาลัยจริงไม่ใช่มาลัยทิพย์ คอมเมนต์นี่ก็บอกว่าสีเขียวเหนียวซับแต่หลายๆคนกลับมาถามว่าเอ๊ะถึงล้านหรืออยู่หรอ สุดยอดดีใจน้ำจ้าอีหลาซูซูอืม ก็ยังมีคนเข้ามาถามว่าตอนนี้นางอยู่กับวงไหนคือน้องอยู่กับวงไหนอาบาวโจดีไซน์ก็ขอบอกนะครับตอนนี้น้องเพลงพิรดากันยังอยู่กับอ่า โตเกียวมิวสิกนะครับเป็นศิลปินของโตเกียวมิวสิกแต่ว่าน้องเพลงเนี่ยเพิ่นรับเชิญนะครับไปรับเชิญกับทางวงแพรวพราวแสงทองบ่อยๆนะครับเพราะว่าเหมือนที่เพิ่นประกาศไว้ตั้งแต่แรกๆบอสเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับว่าไว้ว่าน้องเพลงนี่เป็นศิลปินในค่ายของโตเกียวมิวสิกน้องเซ็นสัญญาสิบปีนะครับแล้วถ้าแฟนคลับหรือว่าทางเจ้าภาพนี่สนใจอยากจะให้น้องเพลงไปขึ้นร่วม กับวงแพรวพราวแสงทองเนาะแต่ก่อนเพิ่นชื่อวงแสงทองฟินแลนด์นะครับตอนนี้แม่แพรวพราวแสงทองก็ได้เปลี่ยนมาเป็นวงชื่อว่าแพรวพราวแสงทองแล้วนะครับอ่ะแม่แพรวก็บอกคือกันว่าน้องเพลงนี่เป็นศิลปินของโตเกียวมิวสิกเซ็นเซ็นสัญญากับโตเกียวมิวสิกอ่าแล้วถ้าเป็นเจ้าภาพสนใจอยากจะให้น้องเพลงมาขึ้นรับเชิญบนเวทีแพรวพราวแสงทองก็สามารถติดต่อหาทั้งผู้บริหารโตเกียวมิวสิกยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลยนะครับน้องเพลงกามาขึ้น กับแพรวพราวแสงทองได้ตลอดเนาะถ้ามีเจ้าภาพจ้างมาอ่ะแล้วเมื่อวานนี่นะครับผมเป็นไลฟ์สดของโตเกียวมิวสิกสตรีมมิ่ง อี พี ที่สองนะครับน้องเพลงพิรดากับบ่ได้ไปร่วมงานนะครับเพราะว่ามีงานกับทั้งแสงทองฟินเอ่อทั้งแพรวพราวแสงทองที่เพิ่นรับไว้ก่อนแล้วนะครับอ่ะแต่ว่างานวันนี้น้องเพลงพิรดากันยังไปขึ้นไปขึ้นกับวงอ่าขึ้นกับงานของโตเกียวมิวสิกเป็นงานแรกแล้วก็มาขึ้นกับงานแพรวพราวแสงทองเป็นงานที่สองมือนี่แสดงว่า นี่แสดงสองงานเลยนะครับอ่ะแล้วล่าสุดนะครับหลังจากที่เขาได้เห็นเพิ่นลงไว้ว่ามาลัยเงินล้านนะครับอยู่ในช่องนี้เลยนะครับช่อง แบรนด์นาริตะโตเกียวนะครับผมอ่ะเพิ่นได้ขึ้นไว้แบบนี้เนาะ ที่นี่ก็มีคนถามเขามาหลายว่าเอ๊ะถึงล้านหรอเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามาลัยเงินล้านเป็นบอกครับอ่ะล่าสุดขออนุญาตเข้าไปซองใน Facebook ของน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจนะครับน้องก็ได้ลงไว้ถ้าสิเดียวหูกันว่ายอดมาไล่ทอไดถึงล้านหรือไม่นะครับอ่ะ นี่ไปดูก่อนนะ อืมนี่นะครับผมอ่ะดูรูปนี่เนาะ มีมาอีกนี่มาลัยพวงใหญ่มาก สวยด้วยแล้วเย็บอย่างปานีตเลยนะ มาลัยสวยมากก็จะมีทั้งแบงค์หนึ่งร้อยแบงค์ห้าสิบแล้วก็แบงค์ยี่สิบแต่ว่าพวงใหญ่มากอันนี้รูปนี้ช่วยกันถือ ห้าหกคนเลยครับอืม อ่ะขออนุญาตอ่านโพสต์นะครับผมอ่ะห้าสิริหูพร้อมๆกันว่ามาลัยนี่เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่อ่ะเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจได้อัปเดตไว้บอกว่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่วงเล็บบ้านหักน้องเพลง สำหรับมาลัยพวงใหญ่ๆให้กำลังใจหนูวันนี้ งานแสดงที่สนามฟุตบอลข้างปั๊มปตทนวนครหนูปลื้มใจมากๆขอบพระคุณที่รักและเมตตาหนูอืม แล้วก็มีไม่ออกนามมีพ่อโยพี่จอยพี่ฮัก พ่อกรวดเม็ดใส แม่แดง พ่อน้องนิด้าแม่มนโคราชแล้วก็ไม่ออกนามแม่จินดา แม่สมนึกแม่ยนพี่วัดแม่อิ๋วแม่แววดาว พ่อพี่อนุสรณ์ แล้วก็มีไม่ออกนามพี่แพรแม่ฤทัยพี่เมย์พี่เวนิกาแม่ดาวเรือง พี่คุกกี้พี่จุ๊บแจงพี่วอร่าแม่รัตดา พี่วันวิสาพี่เฟย แล้วก็แม่กษับมนนะครับผมแล้วก็แม่จินดา พี่อนุภาแม่กาญจนาพี่ฟ้าขอนแก่นพี่กวาง พี่หมีพี่แมวเหมียวพี่ฟ้าพี่ทิพย์พี่ยาพี่ดาวเรืองแม่นก แล้วก็มีพี่เพชรนาคาแม่น้อย พี่สมฤทัย พี่วรรณกรพี่อนุสรณ์แล้วก็มีไม่ออกนามพี่สิริขวัญ เอฟ ซี สารคามพี่ดา แล้วก็พี่ ปอแล้วไงแล้วก็มีไม่ออกนามแม่ป้อมนครปฐมแม่นางร้อยเอ็ดแม่สุภ รัตน์สวีเดน พี่ทิวานันท์ แม่นงนุชแล้วก็มีแม่ลำไพนะครับ มี มีแม่นงลักษ์ พ่อสาริพี่สุขพี่ต้อม แม่ตายพี่นัทพี่จุ๋มพี่บังออนป้าพี่น้องครับหลายขัด พี่บังออนแม่ มลิวัน พ่อมนตรีพ่อสมัยพี่ยาชุมพรพี่ณัฐฐาพี่เบียร์พี่ออนจิราพี่ฝน พี่วรพร แล้วก็พี่กัสมน พี่ธิดารัตน์พี่เอมม่าพี่กัตตี้พ่อกำจัด แล้วก็พี่อาพรพี่นุชแม่น้อยขอนแก่น พระแล้วมีอาจารย์แพะ แม่ป้อมนครปฐมมีพี่สมบูรณ์พี่กี้แม่สุปราณีพี่เจเจพี่พนิดาพี่อเล็กแล้วก็พี่มายุรีพี่ไพศาล แล้วก็มีพี่สมฤทัยแม่อัมพาพี่แอนนี่แล้วก็พี่แพรวนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ มาลัยรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีของทุกๆคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่ทางไลฟ์สด ขอบคุณชุดสีม่วงสีเขียวสวยมากจากพี่กัน ขอบคุณถุงน่องของใช้ทุกวันขนมจากพี่เมจิ แล้วก็มีขอบคุณพ่อพ่อแม่บ้านฮักที่มาให้กำลังใจหนู ขอบคุณขนมของกินต่างๆที่มาฝากหนูนะคะ ขอบคุณแม่แพรวพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยที่ให้โอกาสหนูได้เป็นส่วนหนึ่งของแสงทองฟินแลนด์และโตเกียวมิวสิกขอบคุณครอบครัวที่คอยผลักดันคอยเลี้ยงหนูมา ขอบคุณครูเตอร์ พี่เอ พี่ต้อง แม่เยาที่คอยดูแลหนู ขอบคุณอาจารย์นักดนตรี พี่ๆนักร้อง พี่ๆแดนเซอร์ พี่ๆทีมไลฟ์สด แล้วก็พี่ๆทีมงานด้านหน้าเวทีและหลังเวทีทุกๆคน ขอบคุณพ่อพ่อแม่ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่รักและเมตตานะครับอ่ะ นี่น้องพี่น้องเนาะป๊าดคนไหมาไล่เพิ่นหลายค่ะ บ่เกือบร้อยคนพุติพี่น้องครับอ่ะแล้วน้องเพลงก็ได้ลงไว้นี่ครับบอกว่าน้ำตาหนูจิไหล มาลัยเงินแสนของน้องเพลงขอบพระคุณกำลังใจในวันนี้นะคะ น้องเพลงจะไม่มีวันลืมโอ้ นี่นะคะเฉลยแล้วนะเป็นมาลัยเงินแสนนะครับบ่ต้องเถียงกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าช่องต่อต่อช่องอา แบรนด์นาริตะโตเกียวเพิ่นได้ลงไว้ว่ามาลัยเงินล้านนะครับผมแต่น้องเพลงได้เผยแล้วนะครับว่าเป็นมาลัยเงินแสนนะครับ นี่นี่ตอนมอบมาลัยนะครับผม ปังอีดีครับ ป๊าดพวงบักใหญ่ นี่ครับมอบมาลัยเสร็จแล้วเนาะ โอ้คือสิหนักเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคครับป้าขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับผมน้องกระไดมาไล่นะครับขอให้เป๊ะๆปังๆแบบนี้ทุกมือขอให้แฟนคลับฮักน้องหลายๆนะครับแล้วก็ขอให้มันๆได้มาไล่ทุกมือนะครับขอให้ปล่อยผลงานเพลงไหนออกมาก็ขอให้โด่งดังทุกๆเพลงเลยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์เนาะอ่ะโอเคครับ สุดยอดอืมเห็นแล้วก็ยินดีนำเพิ่นครับพี่น้องครับอ่ะโอเคมือนี้บ่าวโจดีไซน์กลับมาไขข้อสงสัยนะครับที่แฟนคลับเพิ่นถามเขามาว่า เห็นช่องหนึ่งเพิ่นได้ลงไว้ว่าน้องเพลงได้มาลัยเงินล้านแต่น้องเพลงก็ได้ออกมาพูดแล้วโพสต์แล้วนะครับบอกว่าเป็นมาลัยเงินแสนนะครับผมอ่ะ อ่ะโอเคครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ